สวัสดีจ้า FC คลิปนี้เรามาดูวิธีการบดวาล์วด้วยไม้กันนะคะ FC ที่ FC ได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรหนึ่งวิธี อาจจะเป็นวิธีที่109ก็เป็นไปได้สำหรับวิธีการบดวาล์วมีร้อยช่างร้อยอาจารย์ก็มีร้อยสูตรละค่ะ FC สำหรับวิธีการบดวาล์วการบดวาล์วในลักษณะแบบนี้เป็นการจำลองการบดวาล์วด้วยมือนั่นเองนะคะ FC นี่อุปกรณ์ของเราก็มีอยู่แค่นี้ อุปกรณ์ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นไม้ธรรมดานี่แหละเอากาวไปติดกันกับใบวาล์วในส่วนของตัวสีน้ำเงินตรงนี้จะเป็นสายไม้หรือว่าเป็นสายถักสายอ่อนของระบบเบรกก็ได้นะคะ FC วิธีนี้จะช่วยให้เราทำการบดวาล์วได้เร็วขึ้นวาล์วอยู่ดีขึ้นนะคะ FC ก็สามารถนำวิธีนี้ไปดัดแปลงใช้ก็แล้วกันนะคะก็ถือโอกาสนำคลิปมาแนะนำพี่น้อง FC นะคะเพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง FC ได้นำไปใช้ ในวิธีการบดวาล์วแบบนี้นะครับเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของบูชขาวาล์วหลวมได้ดี สามารถบดวาล์วได้อยู่เร็วขึ้นวาล์วไม่ค่อยจะรั่วนะครับประหยัดเวลา และยังนำวิธีนี้ไปใช้กับเครื่องตัดหญ้าตระกูล GX35 ได้